สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องหนึ่งเป็นบันทึกชื่อ ผจญไพรเมืองกาญจน์สู่ปฏิสัมภิทาญาณครับ
อ๋อ เรื่องพระธุดงค์ปี 2534 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นประสบการณ์ธุดงค์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะ มีตั้งแต่เรื่องเจอพระอรหันต์จริง ๆ ไปจนถึงเรื่องเผชิญอันตรายในป่าลึกเลย
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันสะท้อนเลยว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่ใช่แค่อ่านตำราเนาะ แต่คือการเจอของจริง
เจอสถานการณ์จริง ทั้งข้างนอกทั้งข้างในใจเราเอง
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นความต่างชัดๆเลยระหว่างความรู้ที่แบบอ่านมา กับความเข้าใจที่ได้จากการลงมือทำเจอเองจริง
ครับ จุดที่ผมว่าน่าทึ่งมาก ๆ เลยคือตอนที่ท่านเล่าว่า ได้เจอพระอรหันต์ที่มีปฏิสัมภิทาญาณ
ๆ ตั้ง 16 องค์เลยนะคะ บนภูเขาสูง
ใช่ครับ ซึ่งคำว่าปฏิสัมภิทาญาณนี่คือ ท่านมีปัญญาแตกฉาน รู้ธรรมะลึกซึ้งมาก
แต่ท่านอยู่กันสบายๆเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านอยู่กันแบบสบายๆ ไม่ได้เคร่งเครียดเหมือนภาพที่เราอาจจะนึกกัน ท่านสอนว่าไอ้ที่ปฏิบัติยากๆเคร่งเครียดเนี่ย อาจจะไม่ใช่ทางเดียวก็ได้นะ
อืม
ถ้าจับหลักอารมณ์ถูกทำง่ายๆ มันก็เข้าถึงได้เหมือนกัน
ประเด็นเรื่องความเรียบง่ายนี่ก็น่าคิดนะคะ อาจจะเป็นหัวใจของการปฏิบัติขั้นสูงก็ได้
ครับ
แต่ก็นะความสบายหรือความง่ายที่ว่าเนี่ยมันอาจจะมาจากความเพียรหนักๆในอดีตของท่านก็ได้มั้งคะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องพยายามเลย
อ๋อก็จริงครับ คือการเข้าถึงจริง ๆ มันก็ต้องอาศัยความเพียร ความเข้าใจที่ถูกด้วย
ค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่ท่านเล่าแล้วทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะ
เรื่องไหนครับ
เรื่องที่พระอรหันต์องค์หนึ่งในกลุ่มนั้น พอบรรลุธรรมแล้วลองกลับไปสอนที่สำนักเดิม
อ๋อ ที่โดนปฏิเสธใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดนปฏิเสธไม่ยอมรับ เพราะว่าท่านจบแค่นักธรรมตรี
ในขณะที่รูปอื่นที่นั่นเรียนสูงกว่านักธรรมเอกอภิธรรมอะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าจะเจอแบบนี้ แต่ก็เหมือนอยากจะทดสอบให้เห็นความจริง
โห นี่มันสะท้อนเรื่องการยึดติดรูปแบบข้างนอกเลยนะเนี่ย วุฒิการศึกษา ใบประกาศ
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่เราก็เห็นกันอยู่ในสังคมเนาะ บางทีมันก็เป็นกำแพงกั้นความเข้าใจเนื้อแท้ไปเลย
น่าคิดนะครับว่าอะไรคือตัววัดจริง ๆ ระหว่างความรู้จากกระดาษกับความรู้แจ้งจากการปฏิบัติ
นั่นสิคะ แล้วนอกจากเรื่องเรียนรู้ ท่านก็เจอเรื่องอันตรายจริง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีตอนระทึกขวัญเลย คือไปปักกลดในที่ที่เขาลือกันว่าดุมาก มีเสือเคยมากินพระธุดงค์
โห แล้วท่านทำยังไงคะ ชาวบ้านเตือนไหม
ชาวบ้านเตือนครับ แต่ท่านก็ไม่ได้ย้ายกลดตามวินัย แล้วคืนนั้นเสือก็มาจริง
ตายแล้วมาทำอะไรคะ
ๆ มาเดินวนรอบกลดเลยครับ ตัวใหญ่มาก แต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้
อัศจรรย์มาก
ท่านก็ทำใจนิ่ง ๆ นะครับ แผ่เมตตา คือส่งความปรารถนาดีไปให้เสือ แล้วก็ตั้งจิตเลยว่าถ้าต้องตายจริง ๆ ก็ขอมุ่งนิพพาน
อ๋อ คือใช้ธรรมะนำใจเลย
ใช่ครับ สุดท้ายเสือก็เดินจากไปเอง
การรับมือกับความกลัวสุดขีดด้วยสตินี่สุดยอดเลยนะคะ แล้วการใช้เมตตาการระลึกถึงนิพพานมันเป็นแก่นของการปฏิบัติเลยนะ
แสดงถึงพลังของจิตที่ฝึกมาดีจริง
ใช่ค่ะ ประคองใจตัวเองได้ในสถานการณ์แบบนั้น
ๆ แล้วจากภัยนอกกายอย่างเสือก็มาเจอภัยอีกแบบ
ภายในใจ
ประมาณนั้นครับ คือเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาใช้สายตาท่าทางยั่วยวนมาก
อ๋อ ที่มีข่าวลือว่าทำให้พระสึกไปหลายรูปแล้ว
ๆ ใช่ครับ ท่านกับพระที่ไปด้วยกันก็ต้องรับมือเลยทีนี้
ท่านใช้วิธีไหนคะ
ก็ใช้ปัญญาพิจารณาครับ พิจารณาความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และก็ที่สำคัญคือพิจารณาความไม่งามของร่างกาย ที่เรียกว่าอสุภกรรมฐาน
อ๋อ คือมองให้เห็นตามจริง เพื่อคลายความกำหนัดยินดี
ใช่ครับ ไม่ให้จิตมันหวั่นไหวไป
เห็นไหมคะ นอกจากภัยจากสัตว์ร้ายแล้วเนี่ย กิเลสตัณหาในใจเราเนี่ยแหละ บททดสอบสำคัญเลย
จริงครับสำคัญไม่แพ้กันเลย
การใช้ปัญญาพิจารณาตามจริงนี่เหมือนเป็นเกราะป้องกันใจเลยนะคะ
ครับผม แล้วก่อนจะลาจากพระอรหันต์กลุ่มนั้น ท่านก็ได้รับคำสอนสำคัญมาด้วยนะ
สอนว่าอะไรคะ
ท่านสอนว่า ให้รักษาใจให้สงบเย็นเหมือนตอนอยู่ในป่า แม้กลับไปเมือง เจอคำตำหนิเรื่องไม่ถูกใจ ก็อย่าไปโต้เถียง
อืรักษาใจให้นิ่ง
ใช่ครับ แล้วก็เตือนสติว่า อย่าเพิ่งไปคิดว่าตัวเองเป็นอรหันต์แล้ว
โห อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ การปฏิบัติที่แท้จริงมันคือการรักษาคุณภาพจิตให้สม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
บทพิสูจน์จริง ๆ คือตอนกลับมาเจอความวุ่นวายข้างนอกนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ มีอีกประเด็นไหมคะที่น่าสนใจ
มีครับ ตอนท้ายๆหน่อย ท่านเล่าว่าเห็นแสงสีเขียวบนภูเขา แต่ท่านไม่ได้รีบร้อนใช้ญาณเข้าไปดูทันที
เอาทำไมล่ะคะ
เพราะตามแนวทางที่ท่านเรียนมา เขาบอกว่าผู้มีภูมิรู้จริง ๆ เนี่ย จะไม่ใช้ความสามารถพวกนี้พร่ำเพรื่อ
อ๋อ ไม่เห่อเหมือนคนที่เพิ่งได้มาใหม่
ประมาณนั้นครับ คือต้องมีสติรู้จักประมาณในการใช้
ๆ อันนี้ก็สะท้อนวุฒิภาวะนะคะ ความไม่หลงระเริงไปกับสิ่งที่ตัวเองมีก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งเหมือนกัน
สรุปแล้วเรื่องผจญภัยเมืองกาญนี่ พาเราไปเห็นประสบการณ์เข้มข้นจริง ๆ นะครับ ทั้งเรียนรู้จากครูอาจารย์จริง เจออันตรายสู้กับกิเลส
ค่ะทำให้เห็นว่าแก่นแท้ของการปฏิบัติมันอาจจะไม่ได้วัดกันแค่ความรู้จากตำราอย่างเดียวจริงๆ
ใช่เลยครับ
แล้วเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะ ในยุคที่ข้อมูลความรู้มันหาง่ายมากๆแบบนี้ อะไรคือเส้นแบ่งจริง ๆ ระหว่างความรู้ที่เรามีเยอะแยะไปหมด กับความเข้าใจลึกซึ้งที่มันเกิดจากการลงมือทำเจอด้วยตัวเอง
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมาก
และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะเอาบทเรียนเรื่องการรักษาใจให้สงบนิ่ง ท่ามกลางความวุ่นวายต่างๆ เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ที่มันเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนตลอดเวลาได้ยังไงบ้าง
ก็น่าคิดต่อยอดกันไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ